สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับจะมาเล่าหนังสือโดยจะเป็นเนื้อหาเพียงสั้นๆเท่านั้น เล่มนี้ชื่อว่าวิปัสสนานุบาล เป็นผลงานของคุณดังตฤณ โดยเป็นสำนักพิมพ์ ดี เอ็ม จี Books นะครับ เป็นผู้จัดพิมพ์ขึ้นมา มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมรู้มานานมากแล้วนะครับ นั่นคือไม่ว่าจะเป็นทั้งฟากตะวันออกและตะวันตก หรือวิทยาศาสตร์ล้วนเห็นตรงกันว่าการทำสมาธิเป็นของดี ถึงแม้จะอ่านเยอะแค่ไหน ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อหลายปีก่อน ผมสามารถนั่งสมาธิได้สั้นมาก คือทำได้แค่ห้านาที ก็ถือว่าหรูมากแล้วนะครับสำหรับผม ก็ได้ทั้งคลาสเรียนออนไลน์ ทั้งกัลยาณมิตรหลายๆท่าน ช่วยให้คำแนะนำ ช่วยขัดช่วยเกลา จนสามารถนั่งได้นานมากขึ้น เป็น สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วแต่วันๆไปนะครับ คุณตุลหรือคุณดังตฤณ เป็นผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ผมไปเจอเล่มนี้มาเป็นแบบ box set คือมีทั้งหมด หก เล่ม มีกล่องใส่สวยงามจากร้านหนังสือมือสอง แล้วไว้ผมจะนำเนื้อหาในเล่มอื่นๆ มาเล่าให้ฟังกันนะครับ เนื่องจากธรรมะเป็นเรื่องที่ละเอียด หากการรีวิวในครั้งนี้นะครับ ไม่ถูกต้องอย่างไร ก็ยินดีรับคำชี้แนะจากผู้รู้ทุกๆท่านนะครับ ข้อที่หนึ่ง วิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนาคือการเห็นตามจริง มนุษย์มีนิยามของคำว่าความจริงแตกต่างกันไปในแต่ละคน ความจริงจึงเท่ากับความเชื่อที่ผ่านการตีความของเขาเอง จากประสบการณ์ จากความรู้หรือจากอัตตา นั่นหมายถึงว่าแต่ละคนจึงมีความจริงที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันก็ได้ วิปัสสนาจึงเป็นการเห็นตามจริง ผ่านร่างกาย ผ่านลมหายใจ ด้วยการสังเกต รับรู้และเฝ้ามองนั่นแหละครับ ข้อที่สอง วิปัสสนาไปเพื่ออะไร ความทุกข์ทั้งหลายล้วนเกิดมาจากความคิดที่ยึดมั่นถือมั่น และหลายครั้งก็เป็นตัวบล็อกความสุขหรือความธรรมดา ทั้งยังทำให้คุณสับสน หลงทาง หม่นหมอง หดหู่ สงสัยว่าคุณค่าของชีวิตของตัวคุณเองคืออะไร การวิปัสสนาจะเป็นเครื่องมือเพื่อช่วยให้คุณมีอิสระ เป็นไทยจากความหลงผิด หลงไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่จำเป็น สิ่งที่สามารถกลับมาทำร้ายให้คุณทุกข์ใจได้ การวิปัสสนาจึงเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากคนที่กำลังเป็นทุกข์และสุข ให้กลายเป็นผู้ดูให้รู้ทุกข์และสุขนั่นเองครับ สาม จะเริ่มวิปัสสนาได้อย่างไร วิปัสสนาในช่วงเริ่มต้นนั้นง่ายมากครับ ทั้งไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเสมอไป ให้คุณกลับมาดูที่ลมหายใจของตัวเองตอนนี้เลยครับ คำถามคือ ก่อนที่ผมจะบอกให้คุณกลับมาดูลมหายใจนั้น ลมหายใจสุดท้ายเป็นแบบสั้นหรือยาว หากคุณไม่สามารถตอบได้ก็ไม่เป็นไรเลยล่ะครับ เพราะนั่นแสดงว่าสติของคุณไม่ได้อยู่ที่ลมหายใจ และมีความโน้มเอียงว่าจะเป็นลมสั้น เพราะสติกำลังถูกใช้ไปกับการฟังเนื้อหาที่ผมกำลังเล่าให้ฟังนี้เอง เมื่อผมแนะนำให้คุณกลับมาดูที่ลมหายใจ ลมหายใจของคุณกลับมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเป็นลมหายใจที่ยาวและลึกขึ้น นั่นเป็นเพราะคุณเริ่มมีสติในการรับรู้ที่มากขึ้นนั่นเองครับ ข้อสี่ สติและวิปัสสนาแบบอ่อนๆ ทันทีที่คุณสามารถบอกได้ว่ากำลังหายใจนั้นเข้าหรือออกหรือกลั้นหายใจอยู่ จะเกิดสภาวะหายสงสัย ตอนนั้นสติเริ่มเกิดขึ้นและกลายเป็นวิปัสสนาแบบอ่อนๆขึ้นมา ทั้งยังมีสติที่สามารถรับรู้ความจริงได้ว่า ลมหายใจหรือความคิดเมื่อปรากฏออกมาแล้ว ก็มีความไม่เที่ยง เป็นของที่บังคับไม่ได้ และจะแปลเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน เมื่อเริ่มรู้ เริ่มเห็น คุณก็เริ่มอยู่ในเส้นทางของการวิปัสสนาเรียบร้อยแล้ว จิตจะเริ่มเห็นอดีตที่ผ่านไป ไม่ใช่ปัจจุบันและไม่น่ายึดติดอีกต่อไป ข้อที่ห้า ถ้าไม่เข้าใจหรือสงสัยล่ะ เมื่อรู้สึกตัวแต่ยังไม่แน่ใจ ยังมีความงงๆและสงสัยว่าจะให้ดูอะไรกันแน่ ก็ถือว่ามีสติรู้ตัวอยู่ว่ากำลังสงสัยนั่นเอง นั่นก็เกิดสติรู้ตัวตามจริงขึ้นมานิดหนึ่งแล้วว่ากำลังสงสัยอยู่ แล้วทำอย่างไรให้ตัวสงสัยค่อยๆเบาบางลงล่ะ ก็ต้องค่อยๆเดินทางหมั่นฝึกฝน เพราะจิตเราหากไม่ฝึกฝนก็จะไหลลงต่ำได้เป็นของธรรมดานั่นเองครับ บทส่งท้าย หนังสือเล่มนี้เนื้อหาบางมากนะครับ มีอยู่ แปดสิบ หน้านิดๆ ผมใช้เวลาอ่านไม่นานก็จบ ในหนังสือมีกระบวนการง่ายๆ และทำได้จริง ระหว่างที่ตากำลังอ่านหนังสืออยู่ ทั้งไม่ได้เน้นเรื่องของการทำสมาธิซะด้วยซ้ำ แต่สามารถนำมาปรับใช้ได้ระหว่างที่กำลังลืมตา ทั้งทำงานในชีวิตประจำวันได้เลย เอาล่ะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจเรื่องของการทำวิปัสสนามากขึ้นนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังถึงตรงนี้ แล้วฝากกด Subscribe รวมทั้งกลับมาทบทวนเนื้อหาได้ทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ